เปิดโพสต์ล่าสุดแอนนาทีวีพูลค่ะ แฟนๆแห่เป็นห่วงนะคะ คุ้นชินกันก็คือสาวแอนนาทีวีพูลค่ะ แม้เจ้าตัวจะไม่ได้เป็นพนักงานของสังกัดเดิมมานานกว่า สิบ ปีนะคะ ก่อนหน้าแอนนาโพสต์และก็เปิดเผยเรื่องราวที่ใครอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่า เจ้าตัวนั้นเคยหยุดกินยาซึมเศร้านะคะ แล้วก็เคยคิดถึงขั้นทำร้ายตัวเองมาแล้ว ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะ เริ่มกลับมาสดใสเหมือนเดิมค่ะ ที่ออกมาเล่าก็เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว แล้วเราก็คิดว่าจิตใจเราตอนนี้มันเข้มแข็ง คือทำงานไปตอนนี้งานค่อนข้างเยอะ ล่าสุดนี้ ไอ จี ได้เผยภาพแอนนาหลังเปิดใจว่าเคยคิดสั้น แฟนๆเองก็ตกใจไม่น้อยค่ะ เพราะดูหน้าเธอแล้วนั้นแปลกไป โพสต์ต่อมาบอกว่าโรคคนแก่ นอนน้อย เป็นลม วูบ ยาปรับยา มาปรับยาจิตเวชเพื่อกลับไปไลฟ์ทำงานต่อ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีการเปิดเผยอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยค่ะ